สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง koyngai fighting อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวละลายรักนายมาดนิ่ง EP 16-18 กันค่ะ ชี่เหนียนรู้ว่าน้องชายของอาจารย์จี้ชอบเธอ และรู้ว่าชี่เหนียนคบกับพี่ชายของเขา น้องชายของอาจารย์จี้เลยวาดรูปออกมาไม่ค่อยดี อาจารย์จี้จึงบอกให้ชี่เหนียนไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ชี่เหนียนจึงกลับไปบ้านเช่า แล้วบอกกับน้องชายของอาจารย์จี้ว่า ชี่เหนียนจะขอยกเลิกสัญญาที่ให้น้องชายของอาจารย์จี้มาเป็นคู่หูในการวาดการ์ตูนเรื่องคนงามเพราะแต่ง ชี่เหนียนบอกเลิกสัญญาไปแล้ว ชี่เหนียนก็เสียใจมากเช่นกัน ชี่เหนียนอยากให้น้องของอาจารย์จี้มีอนาคตที่ดีกว่านี้ ไม่อยากให้เขาเป็นแค่ผู้ช่วย ชี่เหนียนร้องไห้หนักมาก เสียใจที่เธอทำแบบนั้น ชี่เหนียนเลยไปหาอาจารย์จี้เพื่อให้อาจารย์จี้ปลอบใจเธอ ต่อมามีผู้หญิงที่ปู่ของอาจารย์จี้จ้างมาพูดให้ชี่เหนียนคิดมากอีกว่า คนอย่างอาจารย์จี้ทำไมต้องมาชอบเธอด้วย ทำให้ชี่เหนียนกลับไปคิดทบทวนว่า เพราะอะไร ทำไมอาจารย์จี้ถึงชอบเขา ชี่เหนียนแอบเข้าไปห้องทำงานของอาจารย์จี้ เธอได้พบกับโปรเจกต์หนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับบ้านเกิดของเธอนั่นเอง ชี่เหนียนจึงคิดว่าที่อาจารย์จี้มาคบกับเธอก็เพื่อโปรเจกต์นี้นี่เอง ชี่เหนียนเริ่มไม่แน่ใจตนเอง อาจารย์จี้บอกชี่เหนียนว่าจะไปต่างประเทศ แต่ชี่เหนียนแอบได้ยินอาจารย์จี้คุยโทรศัพท์กับผู้หญิง ชี่เหนียนคิดว่าอาจารย์จี้ต้องมีผู้หญิงอยู่แล้วแน่นอน แล้วอาจารย์จี้ก็คงกลับไปหาผู้หญิงคนนั้น ชี่เหนียนได้พบกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งเคยบอกรักชี่เหนียนในวัยมัธยม เพื่อนของอาจารย์จี้เลยส่งรูปของชี่เหนียนและรุ่นพี่คนนั้นไปให้อาจารย์จี้ดู และบอกอาจารย์จี้ว่าชี่เหนียนเจอแฟนเก่าของเขาแล้ว อาจารย์จี้จึงรีบกลับมา และนำตัวชี่เหนียนออกมาจากรุ่นพี่คนนั้น และอธิบายไปว่า คนที่เขาไปหาไม่ใช่ผู้หญิงอื่น เป็นแม่ของเขานั่นเอง ชี่เหนียนโล่งใจมาก เพราะทุกอย่างไม่ใช่อย่างที่เธอคิด จากนั้นมาก็มีฉากหวานๆออกมาค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับเรื่องนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 24 EP ค่ะ